โอเค สวัสดียามกลางคืนนะครับ วันนี้ก็มีเรื่องที่เป็นประเด็นนะครับ ที่จะมาพูดอยู่ สองสาม เรื่อง เอาเรื่องแรกก่อน เอาเรื่องแรกก่อนเลยเรื่องที่หนึ่งนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นงานคอสเพลย์ประเทศไทยนะครับ ก็คือเมืองไทยเรานี่แหละ จัดคอสเพลย์นะครับ ไทยโชว์ นะฮะ ทีนี้เนี่ยนะครับ คนก็ไปร่วมงานกันเยอะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นทั้งชายหรือหญิง หรือว่าจะเป็นเยาวชนที่เขาชอบนะครับ อันนี้เนี่ยผมไม่ถืออะไร ผมสนับสนุนเต็มที่สำหรับคนที่ชอบการ์ตูน เพราะว่าผมก็เป็นคนที่ชอบการ์ตูนอยู่แล้วนะครับ ผมชอบเรื่อง Attack on Titan นะครับ เป็นแฟนตัวยงของ Attack on Titan เลย นะครับ ใครที่ชอบเรื่อง Attack on Titan ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ กล้องผมจะสลับไปสลับมานะครับ ให้ดูบรรยากาศโดยรอบด้วยนะครับนะ ก็ ทีนี้เนี่ยนะครับ มันมีประเด็นถกขึ้นมาเรื่องกระโปรงของผู้หญิงที่ใส่มาในงานคอสเพลย์นะครับ ซึ่งทุกปีมันไม่เกิดปัญหาอะไร แต่ปีนี้เนี่ยมันถือว่าเป็นปีที่ห่วยที่สุด นะครับ ห่วยตรงไหนล่ะพี่ ก็ตรงเรื่องถกกระโปรง ซึ่งมันไม่ควรจะนำมาเป็นประเด็นในเรื่องของการถกนะครับ ถกกระโปรง กระโปรงจะสั้นหรือยาว ผู้หญิงที่เขาไปงานคอสเพลย์มันก็เรื่องของเขา นะ เขาจะใส่กางเกงขายาวขาสั้นแม่บ้าอะไรก็เรื่องของเขา นะครับ อย่าไปยุ่ง นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมต้องถกกัน ไปดูช่อง พี เอฟ วงตีนได้ นะครับ เขาก็พูดประเด็นนี้อยู่เหมือนกันว่า ตั้งแต่มีงานคอสเพลย์มามากกว่า สิบ ปี ปีนี้เป็นปีที่ห่วยที่สุด นะครับ พี่เขาพูดแบบนี้เลยนะครับ ไลฟ์สดมันจะยาวหน่อยประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง เพราะว่ามันเป็นการไลฟ์สดพูดคุย แต่ของผมมันจะเป็นอัดคลิปเนาะนะครับ มันก็เหมือนการไลฟ์แต่ผมแค่อัดคลิป โอเค เรื่องที่หนึ่งผ่านนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนเราเนี่ยอย่าไปตัดสินว่าคนนั้นเขาไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ให้ดูที่ตัวเรา นะครับ เราเนี่ยนะครับ เราจะแต่งตัวอะไรมันก็สไตล์เรา เขาจะใส่กระโปรงสั้นขายาวอะไรมันก็เรื่องของเขา อันนั้นมันสไตล์เขา นะครับ เรื่องที่หนึ่งผ่าน เรื่องที่สองนะครับ อันนี้เป็นข่าวสดๆร้อนๆมาใหม่ๆ คือที่ประเทศลาว นะครับ ประเทศลาวเนี่ยนะครับ เปิดตัวสะพานลอย แห่งแรกของประเทศลาว ซึ่งมันก็มีคนลาวกลุ่มหนึ่งที่หาว่าคนไทยขี้อิจฉา พวกมึงมีสะพานลอยกันยัง อะไรอย่างนี้นะครับ พวกมึงคิดดูดีๆนะ กูมีสะพานลอยก่อนพวกมึงอีก สะพานลอยคืออะไรพี่ผมไม่เข้าใจ สะพานลอย มันก็เป็นสะพานข้าม อ่ะ สมมุติว่าตรงนี้เป็นสะพานข้ามทางรถไฟไปฝั่งนู้น เนี่ยไปฝั่งนู้น อย่างเงี้ยนะครับ อ่ะ ก็จะมีบันไดขึ้นไป แล้วก็เดินตรงไป แล้วก็ไปลงบันไดทางนู้น อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ไว้มีโอกาสเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ เผื่อบางคนยังไม่เข้าใจว่าสะพานลอยคืออะไรพี่ ของลาวอ่ะ เพิ่งเปิดตัวไปแห่งแรก แต่ของกู นะ เวลาที่มีรถไฟฟ้า นะครับอ่ะในกรุงเทพมหานครเนี่ยมันมีสะพานลอยอยู่แล้ว พวกมึงจะหาว่ากูอิจฉาเพื่อกูมีมาก่อนพวกมึง อันนี้ผมต้องขอโทษคนลาวที่รักเมืองไทยด้วยนะ ขอโทษจริงๆนะครับผมจะพูดไอ้คนที่มันด่าประเทศไทยเท่านั้น นะครับกราบขออภัยจริงๆกราบขอโทษอีหลีเด้นะครับนะ นะนะครับมันไม่สมควรนะคนลาวแม่งก็เหี้ยเกินนะครับยกเว้นคนที่รักไทยไม่เกลียดไทยนะครับนะผมหมายถึงไอ้พวกลาวแดงนะครับไอ้พวกลาวแดงมันจะเป็นพวกที่แบบว่าชอบด่าเมืองไทยชอบแซะเมืองไทยหาว่าประเทศไทยเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ทั้งที่มึงไม่รู้เลยว่าประเทศมึงตกต่ำอยู่ นะครับตกต่ำคือภาวะเงินเฟ้อในประเทศมัน นะครับมึงเชื่อไหมคนลาวบางคนน่ะมาอยู่เมืองไทยแม่งดีชิบหาย เออยกตัวอย่างง่ายๆนะ พี่บังออน Channel นะครับเขาก็ทำประเด็นนี้ด้วยเหมือนกันเขาพาไปสถานที่จริงคือรถไฟฟ้านะครับรถไฟฟ้าเนี่ยมีสะพานลอยขึ้นอยู่แล้วก็คือข้ามจากฝั่งนี้ไปฝั่งนู้นมีในกรุงเทพมหานครมีเยอะมากนะครับหรือว่าจะเป็นการที่แบบว่าอ่ะเราขึ้นสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส ก็จะเป็นบันไดปกติกับบันไดเลื่อนนะครับ เดี๋ยวไว้มีโอกาสเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปถ่ายมาให้ดู นะครับ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายที่สถานีรถไฟรังสิต อ่าซึ่งหลายคนก็น่าจะ ผมยังไม่เคยนี่ว่าเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับและจะลองเอามาเปรียบเทียบของเราซิว่าอันไหนเจ๋งกว่ากันอ่าดีไหมดีไหมถ้าใครอยากให้ทำนะครับ เปรียบเทียบระหว่างบันได จริงๆกับบันไดเลื่อนอันไหนดีกว่า นะครับคอมเมนต์มา ถ้าอยากให้ทำคอมเมนต์มาเลยนะครับไว้มีโอกาสก่อนนะช่วงนี้ผมยังฝึกงานอยู่นะครับยังไม่มีเวลาเดี๋ยวพอหลังจากจบม หกไปแล้วเดี๋ยวผมจะทำแน่นอน นะครับนะหรือว่าอาจจะทำมากน้อยเพียงไหนก็ต้องรอดูกัน นะครับนะ รอดูกันได้เลย นะฮะอันนี้เป็นเรื่องที่สองนะครับประเอ่อประเทศลาวเนี่ยสร้างสะพานลอยแห่งแรก และก็หาว่าไทยขี้อิจฉาซึ่งความจริงพวกกูไม่ได้อิจฉาเลยพวกกูมีมาก่อนพวกมึงด้วยซ้ำอ่ะ นะครับโอเคเรื่องที่สองผ่านนะครับ เรื่องที่สาม อันนี้เนี่ยเอ่อเป็นเรื่องของ เอ่อ เป็นเรื่องของอิสราเอลนะครับ ที่ตอนนี้เนี่ยยังมีการต่อต้านอยู่ระหว่างกลุ่มฮะกลุ่มฮามาสกับกลุ่มทหารของอิสราเอลนะครับทีนี้เนี่ยคนไทยก็กลับมาหลายคนแล้ว นะครับแต่ก็มีคนไทยบางส่วนที่ยังอยากอยู่เพราะฉะนั้นผมอยากจะบอกว่ากลับมาเมืองไทยเถอะนะครับท่านนายกเศรษฐาก็ช่วยอย่างเต็มที่แล้วบางคนก็ไม่กลับ นะครับบางคนก็กลับมาหาครอบครัว อ่าอย่างเงี้ยเป็นต้น นะครับนะ โอเคมันมีหลายเรื่องมากเดี๋ยวผมค่อยนึกค่อยพูดแล้วกัน นะครับ หลายคนเนี่ยนะครับมักจะเข้าใจผิดว่า โหพี่คนไทยมันขี้อิจฉาคนลาวขนาดนั้นเลยเหรอ คำตอบคือไม่ใช่นะครับ มันนั่นแหละแซะเราก่อนเราแซะกลับแม่งเลยมึงก็อิจฉาพวกกูปะล่ะเอออะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงเรื่องที่สี่อ่ะเรื่องที่สามผ่านไปเรื่องที่สี่นะครับอันนี้เนี่ยเป็นของเขมรและกัมพูชาบ้าง นะครับมาทำอะไรนะพี่ อันดับแรกเลยนะมันเข้ามาช่องทางธรรมชาติก็คือเข้ามาทางป่าทางเขาโดยไม่ไม่ถูกกฎหมายเอาง่ายๆคือผิดกฎหมาย นะครับแล้วมันเนี่ยก็เข้ามาแย่งอาชีพของคนไทยคือคนขับรถตู้ซึ่งมันไม่มีสัญชาตินะครับโอเคถ้ามึงมีสัญชาติมึงได้อยู่แล้วครับได้อยู่แล้วแต่มึงไม่มีเหี้ยอะไรเลยมึงมาทำแบบดื้อๆสุ่มสี่สุ่มห้า กูถามจริงประเทศมึงก็ยากจนปะ เออ อันนี้ผมพูดให้สำหรับคนกัมพูชาที่เกลียดไทยนะครับ และผมก็ต้องขอโทษกับคนที่รักเมืองไทยอยู่แล้ว นะ นะครับ โอเค เรื่องที่สี่ผ่านโอ้โห เรื่องที่ห้าอ่ะอันนี้ สืบเนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันปิยมหาราชของในหลวงรัชกาลที่ห้านะครับก็วันนี้เนี่ย มีรถจักรไอน้ำอยุธยากรุงเทพนะครับ ก็วิ่งอยู่ข้างล่างนะครับตามเส้นทางเดิมก็คืออ่ะออกจากชุมทางบางซื่อไปก็ไปโผล่ที่กมสิบเอ็ดบางเขนหลักสี่ก็ผ่าน น่าจะไปเจาะอีกทีดอนเมืองและก็รังสิตเลยนะครับวันนี้คนไปกันเยอะมาก นะครับนะ ก็ มีโอกาสเมื่อไหร่เนี่ย นะครับผมก็อยากจะไปเหมือนกัน นะครับเพราะทั้งชีวิตเนี่ยผมไม่เคยเห็นหัวจักรไอน้ำเลยเห็นแต่ในคลิปวิดีโอที่เขาถ่าย นะครับมีโอกาสเมื่อไหร่ผมไปแน่สัญญานะครับนะ โหวันนี้คนไปเยอะค่าตั๋วเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณสองร้อยกว่าไปและกลับหรือว่าจะไปอย่างเดียวหรือว่าไปกลับอย่างเดียวแล้วเขาก็จะมีตู้ แล้วเขาจะมีตู้ เอส อาร์ ที นะครับนะเป็นตู้สีน้ำเงินนะครับไว้ด้วยสองตู้ นะครับ โอเค ตอนนี้ก็เป็นเวลา สองทุ่มยี่สิบเจ็ดแล้วโอเควันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ใครอยากให้ผมทำเปรียบเทียบระหว่างบันไดธรรมดากับบันไดเลื่อนอันไหนดีกว่านะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้นะครับช่วยกันดันนะฮะแต่ขอเวลาหน่อยนะนะครับผม ยังไม่มีเวลาที่จะไปแบบว่าไป เอ่อไปที่นู่นนะครับเดี๋ยวไปที่รังสิตนะครับเดี๋ยวจะไปเปรียบเทียบกันว่าระหว่างบันไดปกติเนี่ยกับบันไดเลื่อนอันไหนดีกว่ากันอ่า อยากให้ทำคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ นะครับกดไลค์กดแชร์ก่อนนะกดติดตามด้วยโอเคขอลำลาแต่เพียงเท่านี้ก่อน